พริกไทยฮะ คุณเห็นไหมพริกไทยนะ ตาตาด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 าพี่น้องป้องปาย ดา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  อ๋อจังเสียละมันจังจดจวดนะ มาเด้อมาเด้อบัดนี้มาเด้อ เป็นจังได้ถืกเลขบ่พี่น้องนี่ละอาหารคนบ่ถืกเลขก็สิได้กินแนวนี่ละ เพียพี่น้อง มาม่าผัดขี้เมาฮะใส่เข้าไป4ซองพุ่นนะบ่ถืกเลขก็ต้องกินแนวนี่ละเนาะ ถ้าได้ถืกเลขก็สิได้มีเนื้อหนังมังสากับเขาในตัวอันนี้ก็กินไปพี่น้องเอ้ยให้มันแบบ แล้วมื้อแล้วเว้นไปเนาะแต่ว่าก็แบบจวดจาดอยู่นะ นะฮะก็เป็นเครื่องผัดขี้เมานะฮะก็สิมีแบบพริกไทยแน่เนาะกับเป็นอันเอิ้นอีหยังเหรอ บักเขือเทศแล้วก็จะมีบักพริกนะฮะแล้วก็อัน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ย คิดบ่ออก อันเนี้ย เนี่ย กระชาย กระชาย แล้วก็มีผักแกล้มจักหน่อยหนึ่งไป โอ้ย ส่งสิหิวข้าว เลขก็บ่ถืกพี่น้อง เป็นจั่งใด ถืกเลขกันบ่ฮะ ถูกหวยกันไหมครับ ถ้าถูกหวยก็จะได้กินอาหารดีๆ นะฮะ ถ้าไม่ถูกหวยก็อย่างเงี้ยไปฮะ ไป อร่อยอ่ะ พริกไทย ถึงมาก อร่อยว่ะ กินพริกเข้าไปด้วย แตงกวาแลนด์ล่ะ ก็ให้ดู น่ากินไหม สี่ห่อ เต็มถาดเป็นไง กินคนเดียวกินไปเลย ใส่พริก ใส่พริกลงไป เห็นไหม ไม่น่าเผ็ดนะฮะ ลองดู หันไปเจอสาหร่ายฮะ แล้ว มันน่าจะกินกับ ไอเนี้ยแล้วเข้ากัน ขออนุญาตฮะ พี่น้องได้มาแล้ว เป็นสาหร่ายฮะ ได้มาจากห้าง เป็นร้านขายอาหารญี่ปุ่น เป็นซุปเปอร์นะฮะ ห่อลงไป มันน่าจะเข้ากัน เบิดบ่เนาะสี่ห่อ พริกไทยฮะ คุณเห็นไหมพริกไทยนะ ว้าว แบสติเบิร์ด มีความ เกาหลีมากๆ เฮ้ย นี่บะหมี่ห่อสาหร่าย อร่อย